ว่าบ่ดังสีเพราะว่ากินแล้วแล้วก็ออก
กินพานแห้วแล้วจะเอาออก
นะคะ มาเบิ่งนางกินเลยค่ะ นางกิน
นางบ่เอาออกนะ กินพานแห้วแล้วนางเขาค้างไว้เทิงก่อน
ถ่ายคลิปนางกินให้พี่น้องเบิ่งซื่อนี่แหละค่ะ กินแล้วก็กินอีกมื้อนี้นะคะ อ่ะ แซ่บๆ ค่ะ กินให้ก็อ้วนให้พี่อิ่มหนำสำราญ จะได้ก็ขอบคุณผู้ที่เลี้ยง
จ้า นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่คิวหลายๆ จ้า
ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะพี่คิว งวดนี้
ไส้ 12 เมตรนะจ๊ะ ต่อไปนี่มันจะเลื่อนไป 13 มันเป็นผ้ายืดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่ากินเสร็จจะไปไหน
จ้า ต่อ ขอบคุณค่ะ
อันนี้กิน ดูนางกินซะก่อน ทำงานไปน้องไม้ก็ทำงานไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เฮ้ย อันเทปตัวเบิ่งลองเบิ่งคักๆ เลย
ว่า
อันข้างหน้าข้างเทิงบัดจะคือว่ามันรีดมันโปขึ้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 นโป
โปกลาง
มันตั้งรีบตั้งแต่พี่แล้วมันก็รีบแล้วมันก็โปขึ้นโปขึ้นแล้วก็โปขึ้นแล้วก็โปขึ้นเทิง
มันคือ
คือเป็นแนวนั้นบ่
เออนี่แหละ
มันคือห้องว่าง
มันบ่ได้มีเว้านะ
เออ มัน
จึดทรงกระบอกแบบ
เออ มันทรงแล้วมันก็จึดลงอ่ะนะ ใหญ่เทิงลุดล่าง
อยู่ กูกำลังอิ่มอยู่ ป้าดมึงบ่เหนียว
เฮ้ย ผักพร้าวอันอยากอันนั้นแล้วบ่ ผักพร้าวอยากลึบแล้วบ่คุณมื้อนี้
ฮ้อนมัน
ตะกี้มีแต่ผักพร้าวอันนี้มีอันนั้นแล้วเนาะ
แม่ใหญ่
ยังผักพร้าวนะ
แม่เอาแพมเพิร์สแม่ใหญ่มาใส่อีกแล้วบ่
บ่ใส่
แม่
เก่งในกับแพมเพิร์ส
มันก็สิดังตุบปานนั้นเนาะ
ซื้อมาไว้ให้แม่ ลูกมาลากเอามาใส่ จะแม่นว่าเป็นตาสะแตก
ไปทางใดก็ย่านแต่ผู้ชายบ่ว่าเพิ่นมีดากนะ
ใครซื้อมาไว้ไม่ได้แต่ว่ามันเปลือง มันแป๊บเดียวเบิดห่อเบิดห่อมื้อละห่ออยู่ตู้น่ะก็ลากมาใส่ซ้อนสองซ้อนสาม
เป็นอะไรแม่อยากกบเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยน่ะ
เอาพอสิ
ฉีดยาเนี่ยมันสิฉีดเข้าอยู่บ่นี่นะ มันคา
ตบเลย
นั่นแหละหญิง กับของแนวหมอกับหมอซักยาหมูนั่นดิ แล้วอยากฉีดกับโทรเอาหมอซักยาหมูมาฉีด
เปลี่ยนสีอยู่
ก็ยังว่ากูบ่ได้ใส่
เมื่อก่อนน่ะสีหยัง สีเนื้อ
สีเนื้อในใจ
สีดำ
สีแหล่
โอ้ย เอ้ย มันจากสีเนื้อกลายเป็นสีแหล่บ่
มันเป็นสีเนื้อได้นะ ไม่แหล่ได้นะได้
มันบ่ได้ตกจากเทื่อ
เนาะ มันก็คิดไข่กามเนาะ
บ่ สีเนื้อแรกๆ ออกสีเนื้อสีน้ำตาลเนาะ บัดนี้มันกลายเป็นสีแหล่ไปเลย ป้ารถสีน้ำตาลเก่ง
เห็นว่ากันเอาซูไปสิมาใส่ลำมันสิกล้าใส่บ่เหยื่องเด้
กุ้งสิบ่ตาย มันบ่เอาลงไปต้มน้ำห้วยนะป้านะครับ บ่ได้
เฮ้ย อยู่นี่เขาไปใส่เบ็ดกบบ่เฮ้ย
อย่า มึงอย่าว่ามันตาย
ไปใส่เบ็ดกบกับสีมื้อนั้นจักได้จักโต ไปมื้อเช้าได้แต่หัวมันกระปูกินเบิด
ได้บ่
ได้ตัวเดียวมื้อเช้า มื้อกลางคืนน่ะได้อยู่แปดเก้าโตเนาะ
โอ้ย ก็พอได้ต้มอยู่ตัว
บางโตน่ะก็อีห่าเฒ่าไปลักกินใส่
เอาหัวไปแล้วมันไปลักกินเนาะ
มันนำตาม
เบ็ดจักลังว่ากันใส่นะ
69
19
บัดมื้ออื่นมาน่ะได้แต่ลังลูด
มันหลุดเบิดเนาะ เบ็ดลังนึงนะจนมันหักเนาะที่ยัง
กบใหม่หรือกบเก่าเฮ้ย
กบเก่า กบเก่าตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ พอดีต้มส้มแซ่บ
ประมาณซ้ำสองนิ้ว
พอดีต้มเนาะ
หากมือไปเยื่องนะใหญ่อยู่ใดเฮ้ย
โอ้ย ใหญ่แล้วมันก็บ่แซ่บ จะกินกบน้อย
ปีนี้แล้วแต่ว่า
ต้มกบซั่วก็แซ่บนะ
กองลูกไผ่ในนั้นยังต่ำทงหน้า
เพราะว่าคันว่ากบน้อยกบใหม่นี่ต้มส้มนี่ก็แซ่บ
เบิ่งเด้อ นี่นะน้องไม้
สุดแต่ผู้ชายแล่นผ่านกา ฮ้องสิเขาบ่ยันเขานอนบ่หลับบ่
สู้ผู้ชายน่ะเขาอันนั้นนางว่ะ เขามักในคนขี้แห่นี่บ่
สงสัย
นางน่ะก็เบิ่งคักๆแม่ นางก็อืดแห้งในกูมื้อนี้นางบวมยาบ่จัก
<laughs> ลาดอยู่เว้ยนางบวมอีหลีใด หน้านางจุดกลม
ในหน้าท้องนะ
อันนี้นั่นที่นางนั่นนี่นั่นนางอยากเฮ็ดคือเป่าบุญจิ้นตะกี้นางเป่าบุญจิ้นนั่นมันกำลังอันนั้นดังเด้บ้านเฮาน่ะผู้ใดก็เบิ่งผู้ใดก็เบิ่ง
เออ เออเออ
นางก็เฮ็ดเอานี่นางอยากเฮ็ดคือเป่าบุญจิ้น
นางกระโดดใส่หยัง
กูอยากเป็นเมียนคือเป่าบุญจิ้นกูโดดใส่หินดำนอน
<laughs> เฉพาะแต่ก่อนเฮ็ดอยู่นางมีแป้ว
เพิ่นก็ว่าก้อนหินเลยสิแตกเนาะ ก็แล้วเพราะว่าหัวเพิ่นแตก
นางก็เลยสามตาคือเป่าบุญจิ้น
นางบุญจิ้นจบ โอ้ยอย่านั่นนะบัดนี้
ก็มานางอันนั้นน่ะเด้ นางอิหยังตันฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์อีกเด้มันฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์ชนะ
เออ
ขอบคุณให้ย่างอยู่ไหนเจล่า
อิ่มแล้ว
บัดพฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์นางก็มาเฮ็ดเอาในที่
ยังมากินลำอีกเข้าก็กินเบิดแล้วนี่
ได้ดาบสองวงเลยค่ะ อันนี้ดาบวง
หักตั้งเฒ่าเนี่ยผมหงอกไปหลายซ้ำอำมาลาเด้อ
กูนี่ที่หนึ่งพระสิมาทอกู
อำมาลาหลาย
อำมาลา
คือว่าของอำมาลาเส้นใหญ่เส้นยาว
มันหัวใหญ่มันเส้นยิกแล้วมันคือลายของกูสิแลบๆนี่อ่ะโอ้ย
แต่ว่าก็นางได้ไปนะพ่อใหญ่เต็มดูๆนี่นางสิเริ่มช่วยขึ้นช่วยขึ้น พ่อใหญ่เต็มสิมักนางอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นางจะเป็นผู้สาวน้อยแล้ว
โอ้ย จะมากอยู่นางผมากพ่อใหญ่เต็ม
เอาบ่
นางอยากเริ่มเป็นผู้สาวน้อยแล้วนี่นะ
เออคือแล้ว
มึงก็หน้ากับข้าวหน้าผากกับกว้างทำเดินวัดเขาเดินวัด
นั่งเมาท์มอยกันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง
เดินวัดค่ะเดินวัดออกว่าซั่นตายเลย
หน้าผากแล้วนะมึงเถอะนะมันไก่กับกระปุมนะ
จะนี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่
หน้านางกะขาวขึ้นจังนางใส่
อ่ะมื้อนะสิไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดบ่จังมื้ออยากร้องเพลงนี่
ก็แล้วแต่มื้อใด
ร้องเพลงนะเด้อ
วันไหนล่ะ
ป้าเพิ่นสิร้องเพลงบ่ได้นะ
วันเสาร์นะ
เป็นแดนเซอร์
ของเก่าเขานั่นเด้ ของเก่าเขาดื้อ น้องเป็นของเก่าเขาดื้อนั่นเด้
เจ้า เจ้าเราเป็นของเก่าเขาแหละ โอ้ย ข้อยนึกว่าเจ้ายังโสด
ควรฮู้ มีผู้บ่าวบ้านดอนเด้อ เออ
นางน่ะก็อยากเป็นแต่ของ
หากว่าผู้บ่าวบ้านบนคูนนางก็มี
อ่ะบ่
ชื่อหยังก็บอกแล้วนะ
จักบ่าวสามกับบ่าวบุญหลาย
บ่าวสามกับบ่าวบุญหลาย
บ่าวสาม
จักอะ บ้านมึงได้ บ่าวสาม บ่าวบุญหลาย
ตอนผู้หนึ่งน่ะเขาเป็นทหารแล้ว บ่าวสามนะ
บ่าวสามเป็นทหารหล่อใด
เราสูงได
สูงหล่อ
โย คือจังสิได้เป็นทหารบ่รอ เอ้า
หล่อ
เดี๋ยวป้ออยู่แบกปืน
ผู้บ่าวหล่อโหกได้ผู้บ่าวหล่อติดอันดับ บ่าวบนคูนแท้
เหล่าสูงเขาอาลาดเหล่าสูงเหยาเขาสาวไม้หมักได้
เฮ้ย
บ่าวสามรถหล่อกระดอ โอ้
คันบ่หล่อนะ สาวไม้แล้วบ่ได้เชื่อสายตามองเด้อค่ะ
มีแต่ระดับตำรวจนะคะ นางบ่ฮู้ชื่อ <laughs> บอกว่าคันเข้าไปแล้วก็ถามชื่อเขาก่อน มันนำหาแล้วมันจังนำหาง่าย ถามหาชื่อเด้ นี่ปฏิไปนำนำไผวะ
จะเฝ้าให้เขาชวนไปซื้อกระยาซองหลาย
เห็นว่าน้องนั่นนี่ก็จะว่าเด้อ น้องให้นอนวัดพูดพี่
สร้าง รู้จักว่าช้าง ผู้เฒ่าน่ะบ่จักช้าง
เออ
ยังไปถามน้องไม้อยู่ว่าช้างกับเสือตัวไหนใหญ่ แต่มึงโง่เนาะ
ช้างแล้วก็ช้างขาวยาวอีก
เกิดตั้งแต่ปลดปล่อย
อ้ายผู้ชาย
เกิดตั้งแต่ โอ้ย ปี 75 ค่ะ
เฒ่าปานนี้ยังเอิ้นนำผู้บ่าวอยู่พี่น้องเอ้ย
สร้างมาแล้วแนบๆ ว่ามันขี่เพยๆ แล้วก็ปะกะเต้นยุ่มไปฮุบเอาขี้มันนะ
เอามาเอ็ดเปอร์
มาไว้อาบ
โอ้ย
มันเป็นหมื่น
โอ้โห
โอ้ย เขาจะเจอแต่บ่เคยพ้อ ช้างขี่เพยๆ ลงไปเต้นฮุบเอา
เอากูฮุบเอามา ฮุบไปเนี่ย
มาอาบ
อ่ะ
มาไว้ต้มอาบ มันเท่าขั้นนะได้เป็นตุ่มนะ
คันเป็นตุ่ม
เออ มันเซาบ่
จักน้ำหนักเลย
แต่เช้าตัวเขาจะมา
เออ
ก็เดี๋ยวเอามาต้มกิน
หนังมันนี่ หนังมันข้าวกันนะครับ กินจนขี้หัก
มึงเคยกินบ่
กินชอบเรื่องเธอแล้ว
โอ้
เป็นมื้อแล้วก็มาพ่นกินไปกินดิบๆ นี่ มันข้าว พ่นแล้วก็ มันก็มีแต่ขี้ไข่สร้างเนาะ ผู้เอเลิงขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็
มึงคือว่ามือ
ฮะ
มึงจะเป็นหวัดอะ
เอาอันนั้น ตอนเขากินอันนั้นนะ ตอนเขากินอันนั้นแล้ว แล้วมันเต้นขึ้นตรงหูดังนี่ มันมีอ้อเลย แต่ว่าเราโยนะมันเต้นในหูดังเขา
อ่าง
เอาไงเนี่ยวนดิ
ใจ
วนนี่มันก็ได้
โอ้ กำลังพากันหามื้อจะพากันไลฟ์สดจุดจ้ะ เอฟซีก็ถามไถ่มาหลาย อาจจะเป็นประมาณที่ 1 ที่ 2 นั่นแหละ อาทิตย์หน้า ลูกก็มาเฒ่าแท้เด้
เจ้าสิไปแล้วบ่ ว่าไปดีเด้อยาย อย่าห่วงหาห่วงสิบ รีบรับตาไวๆ เจ้าไปบ้าน ผีมาทางคนบ่เที่ยง
อาตาก็สิค้างเลย
ห่วงหยังเฒ่าเอ้ย
ไปแล้ว
ลูกเมียเราก็อยู่อยู่ มึงสิมาห่วงนำลาวอีหยัง
ก็เดี๋ยวนะออกมาเศร้าเศร้าจะทิ่มนะเด้ป่าวะ
บ่ยอมไปอีหลีได้ มันยังห่วงหยังอีก
นางอำมาลาปานนี้คือสิหาหน่อไม้เต็มกระต่าเลยค่ะ ไปหาหน่อไม้หน้าบ่าวออย บ้านบ่าวออยพุ่นน่ะ ส่วนทางนี้ก็กำลังสิเมือคือกันค่ะ
ทางนี้
4 โมงแลงสิเมือ
ทางนี้ก็นอนตื่นมาแล้วก็กินค่ะ แซ่บโพดแซ่บโพด
พากันนอนเรียงกันอยู่นี่แหละ แถวนี้แหละพี่น้อง ตื่นมาบอกกินต่อ นางตุ้ยสายกินเก่ง เฒ่าๆ นี่ก็กินข้าวเก่งๆ นี่นะ
เนี่ยผูกเบิ่งนอนหงายดู
เจ้าอิดลืดจัง
พอซิกแล้วบอก อุ้ย สะบือดูด มึงจะได้ผู้ชายมันจะ
เฮ้ย ซิกหาบังดูประมาณหัวมันปิ้น
เอาคือมีสองหัว
ทำไมจะแปะจะมา
สะบือดูดได้ผู้ชาย
ลูกมึงคือสองหัว
แม่หมอ หมอตา หมอ
อย่างผู้ชู
เฮ้ย หมอก็ขึ้นหมอยังเคยหมอเอาลูกออกแต่ก่อน เออ หมอตำแย
มันแก่แล้วมันบ่ออกแล้วว่ามันฮ้องใส่เธอเด้อ เธอมันบ่ายเลยใช่ไหมมันอ้วก
โอ้ย
เสียงอุบปลดอ่ะเด็กนะ เสียงอุบปลด
มันมือมึงนะมันออกมาหยอก
ตีลูกกูไม่ได้ โอ้ย
สปาขี้โผแต่บอกเนี่ย โอ้
ขี้โผนะ
ขาประดิษฐ์เหียน แขนประดิษฐ์เหียน
ลูกนะเว้าได้แต่อยู่ในท้องพุ่น เออ คันสิหิวข้าวแล้วก็เอ้ย ว้าวเลย
หักหักรถ
ไก่นี่ยังว่าห้องกระหูคาน
รถจักรผ่านแต่ละคันน่ะตาไว้แท้ใด
มานผัดคือนมเหี่ยวแท้บอก สิมีนมให้ลูกกินอยู่บ่ ยามใดมันสิตึง ทำนี่เขากับนมเบ่งเลย แต่ว่านอกคน
แม่น
จนสิเดือนคล้องแล้วผูก
บ่แม่น
แม่มานกับปกไว้ได้สะดือเห็นนายเด้โซดาปึ๊บ
สะบือคือเขียว มันตายบ่สะบือนะ
มันเป็นหยังคือตาย มันเขียว
เขาขี่นี่ ไปทูสบู่ก็สิมีอารมณ์อีควง เขาเซิงมึงในนี่บ่ บ่เป็นม้าน้ำแล้วสิมาเซิงอยู่ในสบู่นี่ หรือว่ามึงผสมพันธุ์คือม้าน้ำนะบ่ สะพอแล้วเบรกเนาะ พอจะเต็มเบรกมันนั่นเลยได้เฮ้ย เออ เบรกคือสิไปตึ๊บเลยนะสบู่
เบรกกะค่ะ เบรกเทื่อเดียวค่ะ ได้บ่มีสามเทื่อสี่เทื่อ
เจ๊เจี๊ยบจะออกลูกเหมือนม้าน้ำนะคะ เวลาจะออก
อีผู้สาธิตอาจจะเป็นลมก่อน
อ้าย วันนี้วันว่างค่ะ ว่างมากค่ะ
เราจะหาวันไลฟ์สดกันครับ ไม่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วค่ะ พอได้ค่าบัตรเติมเงิน
หามาเมื่อ
พอได้ค่าบัตรเติมเงิน เพราะช่วงนี้ไม่ได้บัตรเติมเงินเลย
หามาในกลุ่มนะคะ ว่าจะมีกลุ่มหรือเปล่าล่ะ
กลุ่มก็จะสูญหายไปซะแล้วค่ะ
ไม่ค่อยได้เข้ากลุ่มแล้ว
ไม่ค่อยมีกลุ่มเลย
ค่อยได้เข้าแล้วค่ะ
ต้องแหน่ง ต้องแหน่ง ฉันปิดการแจ้งเตือน กลุ่มไหนแถวบ้านฉันก็ปิดการแจ้งเตือนค่ะ เพราะว่ามันรบกวนเวลาถ่ายคงถ่ายคลิป
ปิดคือกัน
เออ
ปิดไว้ยามเขายังเขาไปอ่านนะ เพราะเดี๋ยวเขามาคุยกันในกลุ่มเสมอนะ ยังก็คุยกันในกลุ่ม ผู้เดียวบอกแล้วเลยนะ
ฉันบอก
โอ้ย
ฉันบ่มัก
นอนอิ่มแล้วก็สิหาทางเมือนะคะ
มึงอีเฒ่า มึงสิว่าอยากมีกลุ่มคือเขา
ฉันบ่มักกลุ่ม
โอ้ย
ค่ะ ฉันมักคนเดียว
เด้ใส่
เอ้ย ดูแทะไก่นะ
นางก็นอน นางก็นอนทางเสนะ
นอนปะผู้เฒ่าปะนี่ ปัดคาสิอยากเพิ่น
โอ้ย สร้างเดินนะ มันดีสักอะไร
สู้ก็อย่าว่าเขาบ่อยากหลาย
สั่งเดิน
เขาอยากผู้เฒ่าก็มี
เนาะ
เอามาลาทื่นกงใหม่
นะเฮ้ย
แต่ว่าขยะผู้เฒ่าก็มีเนาะ
สร้างเดิน
กินอิ่มแล้วก็นอนต่อ แล้วก็สิตื่นขึ้นมากินอีกติคะ
จ้า
เช่นว่ากินเก่งสะออน
กินเบิดอันกระปุ้นแล้วค่ะ กินอ้อย กินของหวานเข้าไปเพิ่ม
อันนี้ก็นอนถอนขน หาแต่แนวกิน
ของหวานต่อจ้า
ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้ว นางก็สิเมือแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สิฝากบรรยากาศ บรรยากาศสวัสดีนะคะ สิพ้อกันอีกทีกับ
มาค่ะ
วันไหนจะไลฟ์สดก็บอก
สวัสดีจ้า กัน เดี๋ยววันที่เราเจอกันพูดแหละค่ะ ก็คือวันที่เราเจอกันนะคะ
ใช่
ก็อาจจะ
ซุมื้อนี่บ่ค่อยชัดเจนคือแต่ก่อนเนาะ
ช่วงนี้มันต่างคนก็ต่างทำมาหากินของไผมันนะคะ
ต่างคนก็ต่างก้าวหน้า ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน ต่างคนก็ต่างอยู่ ส่วนเรื่องเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่แค่บ่ค่อยมาหากันซื่อๆ
แม่นค่ะ
เพราะเลยมันได้
คือเราซีกับฮอนนี่ คนละครึ่งสักคันสิมากับมาหานางตุ้ยเท่านี้แหละ
แม่น
คนละครึ่งมันก็จังบ่ไกล
บ่ไกลเนาะ
กันปานใด
แล้วหนทางก็บ่ดี มื้อนี้นางก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ หนทางมันบ่ดี
เธอก็บ่ไกลปานใดเนาะ มาฮอดนี่เนาะ
ตายอีก 10 ชาติก็บ่ดีค่ะ หนทางนะ
ไกลเติบอยู่ก็ได้
ก็ไกลกว่าบ้าน
20 โล
แต่ก็บ่ไกลเท่าไปบ้านนางอำมาลา
โอ้
ค่ะ สูๆ บอก
เออ ก็มัน
สูสีเลยเนาะ
ก็คือ
ใกล้กว่า
พูดก็ไกลเติบอยู่แล้ว
จากนี้ไปบ้านอำมาลาก็ 7 โลมั้งนี่เนาะ
กูไปก็นางอำมาลากูว่า ไปเฮ้ย ลัดไป ลัดไป
ลัด ลัดโค้ง
แล่นออกมาอัน
ลัดผัด ลัดผัดยังมาสัตว์เข้าบ้านดงอีกอยู่
เออ มาเข้าบ้านดงอีก ห้ามมึงปิ้งปิ้ง
ลัด
เค้กนางอำมาลานะเปื่อยเบิด
เปื่อยบ่พอเละหมุนปุ้ย
ลัดจังได๋ว่าจะลัด
บันเทิงศิลป์พัฒนา
เพราะที่จริงลัดแต่มันต้องออก
ไปทางบ้านนาโมงอะเด้
เออ
สีสว่าง
สีสว่าง ออกสีสว่างแล้วก็ใส่ศรีวิไล ที่จริงมันต้องออกใส่บ้านห้วยขะยองมันสิใกล้ เพราะมันยังกลับมาไว้บ้านดงอีก
เออ
มันก็ไกลแต่ว่า
แต่ว่ามันทางดี
อันที่จริงก็เข้าห้วยขะยองแล้วก็
เออ นั่นสิใกล้กว่าแล้วก็ฮอดโลด เออ
ออกใกล้ตรง
จากแต่ศรีวิไลมาบ้านดงน่ะก็ซ้ำฮอดบ้านฉันแล้ว
จากโรงเรียนไปเนาะ
เออ
แต่เก่าเฮาก็ไปทางนั้น เดินทาง
แม่น เพิ่นบัดยังกลับไปทางบ้านดงอีกอยู่
เออ นางเพิ่น
โอเค โอเคจ้า ไปดอกค่ะ สบายดีเด้อ ไปดอก พ้อกันวันไลฟ์สด แต่ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดวันไหนนะคะ รอติดตามนะครับ อาจจะประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละค่ะ วันที่ 1 ที่ 2 นี่แหละค่ะ
จ้า เดี๋ยวเจอกัน
สาวเตตุ๋ยไปเต้นหน้าฮ้านนะคะ จ้า รอให้ทิปเจ๊ตุ๋ยด้วย
ไปเต้นหน้าฮ้านใส่